ลวดลายเขาดูเก่า อ่า ดูเก่าด้วยนะคะ ดูดิ เหมาะสมไหม สวย สวยมาก บอกเลย สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณ bonsai on the rock ก็มีไทรใบกลมนะคะ ตอนนี้เป็นไทรใบกลมจำได้ไหมเอ่ย พี่แก้วมีไทรใบกลมที่ทำไว้น่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะคะ ที่เป็นทรงตกกระถางแบบนี้นะคะ อาจจะบอกนิดนึงเวลาคนที่เล่นไม้ตกกระถางเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือหาซื้อกระถางยากมาก เพราะปกติเนี่ยกระถางเขาก็จะมีเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีอะไรเป็นเนี้ยก็ก็คือประมาณนี้นึกออกไหมแต่ทีเนี้ยไม้ตกกระถางเนี่ยกระถางตกอ่ะมันไม่ค่อยมีคนเล่น ไม่ค่อยมีคนเล่นกันทีนี้ก็หาซื้อยากมาก พี่แก้วเคยไปหาซื้อมา สองสาม ร้านนะคะอ่าก็ปรากฏว่า คือคือด้วยความที่เขาหายากอ่ะเขาก็เลยไปคือจริงๆหาไม่ยากนะคะ ถ้าคุณมีเงิน คือมันแพงเกินมันมันแพงเกินจนทำใจไม่ได้นะคะ คือกระถางตกเกรดเอ่อเกรด B นะคะ คือเกรด B เกรด C อะไรประมาณนี้น้อยมากหาน้อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระถางสี่เหลี่ยมเกรด B เกรด C อะไรประมาณนี้เราหาซื้อได้ทั่วไปในในในอ่าตามตลาดต้นไม้หรือร้านขายบอนไซทั่วๆไป แต่ว่าเอออย่างว่านะคือ <laughs> เราเราเอื้อมไม่ถึงจริงมันมีมันก็มีอะนะแต่มันหลักหมื่นหลักหมื่นนะซึ่งแบบทำใจไม่ได้อะ <laughs> คือถ้าจ่ายขนาดนั้นไม่ไหวนะคะ ก็จริงๆแล้วก็คือเนี่ยอ่ะเขาอยู่ในกระถางน่าสงสารอะแบบเออเห็นไหมอยู่ในกระถางอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมก็ไม้จบแล้วก็สวยแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาสวยแล้วเขาก็ควรจะคู่ควรกับกระถางที่สวยๆอ่ะเห็นไหมมีลูกด้วยนะเห็นไหมคือจริงๆอะไทรใบกลมมาติดลูกง่ายมากเลยแล้วกลายเป็นสีชมพูแบบนี้ แต่ที่อ่าพี่แก้วไม่ได้มีเวลาดูเขาเพราะว่าหนึ่งคือมีงานเยอะแล้วสองก็คือวางเขาไกลด้วยความที่ตำแหน่งที่การวางเนี่ยมันมันคือไกลตานึกออกไหมคะคือพอพอลูกไทรสุกปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่อย่างที่ทราบๆนะคะใครที่ติดตามคลิปพี่แก้วมาก็จะได้ยินเสียงนกเยอะแยะมากมายไก่กองก็คือนกบ้านพี่แก้วเยอะมากเพราะต้นไม้เยอะนั่นเองนะคะเขาก็จะมาจิกกินอย่างเงี้ยนะคะไม่เคยไม่เคยเห็นลูกสุกเขาสักทีแต่ว่าอ่าวันนี้ได้กระถางสวยเอออยากจะมาอวดแล้วเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางด้วยแหละเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหนนี่มาดูมาดูมาดูทำดูใกล้ๆเลยเดี๋ยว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 อันนี้เดี๋ยวลองไปนิดนึงไอ้นนหลบก่อนจะให้ดูกระถางเออเราไปได้มาแล้วก็ราคาถูกมากเลยนะคะคือไปที่ตลาดนัดต้นไม้ที่ต้นไม้สุพรรณน่ะมีตลาดนัดต้นไม้อยู่แล้วก็เอ่อวันเสาร์มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะของวินเทจอะมาขายนะคะแล้วก็พี่แก้วก็ไปได้สิ่งนี้มานี่เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมให้ค่อยมาดูกันเฮ้ยสวยมากจะบอกว่าถูกใจอ่ะแล้วก็ราคาก็แบบให้ทายราคาเลยให้ทายราคาเลยคนอย่างพี่แก้วจะซื้อของแพงไหม หลักร้อย จริงๆ สวยสวยเออเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวจะรีวิวงานเขาด้วยนะเขาเขาเขาเป็นเขาเป็นงานอาร์ตที่แบบเฮ้ยมันสวยอะนี่เห็นไหม นี่เอ๊ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมสวยไหม สวยดีมันเป็นกระถาง นี่ อ่าหนึ่งสอง อ่าเป็นกระถางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นกระถางหกเหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหมคะเป็นกระถางหกเหลี่ยมแบบนี้เอามาใส่นี่เดี๋ยวใส่ใส่น้องน้องใส่ แต่ว่าอ่าจะบอกว่าเขาขายราคาเท่าไหร่รู้ไหมเขาป้ายราคาไม่อยู่แล้ว ป้ายราคาไม่อยู่แล้วเอาเหอะคือเนื่องจากว่าอันนี้คือเป็นกระถางปูนนะคะนี่ไม่ใช่กระถางบอนไซที่นำเข้ามาจากไหนนะคะเป็นกระถางปูนที่ถอดแบบกระถางบอนไซมาแหละอันนี้พี่แก้วเข้าใจว่าอ่าถอดแบบมาแล้วก็เนื้อปูนเห็นไหมคะเป็นเนื้อปูนอ่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะเวลาเวลาเราได้กระถางปูนมาเนี่ยแล้วเรามาใส่น้องนะคะอ่าบอนไซทั้งหลายแหล่คุณกรุณาเอาไปลงลงในน้ำนะคะแช่น้ำเหมือนเอ่อใครที่ติดตามคลิปพี่แก้วเนี่ยก็จะทราบว่า เวลาอ่าพี่แก้วทำทำ หินนะนะคะเป็นฐานหินที่ที่มีความที่ที่มีปูนซีเมนต์อะไรก็แล้วแต่ที่มีปูนซีเมนต์พี่แก้วจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนตลอดทุกครั้งนะคะเพราะปูนมีความเค็มค่ะแล้วก็มีความเป็น สิ่งที่ไม้ไม่ต้องการนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปแช่น้ำก่อนประมาณหนึ่งคืนนะคะแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาใส่น้องนะคะ
กระถางนะคะ ที่ที่แช่ไว้เมื่อ ไฟมาหรือยัง อ้าวเลยไม่เห็นเลยใช่ไหมอ่ะ อ้าว โอ้ sorry ไม่เห็นใช่ไหมว่ามันมีฝ้า ตรงนี้มันจะมีฝ้าหนาๆนะ แล้วก็น้ำก็เป็นฟอง นี่คือน้ำเปล่าๆแล้วก็เป็นฟองนะคะ ก็ก็เอามาแช่น้ำแบบนี้ อ๋อไม่เห็น โอ้แต่เมื่อตอนเย็นตอนที่กลับมาเห็นนะมันจะมีฝ้าเอาล่ะ ไม่ต้องดูก็ได้อะไม่ดูก็ไม่ดู <laughs> ไม่ต้องดูกันแล้วกัน ก็มันไม่เห็นนะแต่เมื่อกี้เห็นไง โอเคเห็นไหมคะอ่ะเนี่ยค่ะเวลาเรานั่นแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำไว้นะเนี่ย คือต้องแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะเพื่อให้ความเค็มของ ของปูนเขาออกมา
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เอามานะคะก็อ่าอย่างที่บอกว่าได้มาทั้งหมดสี่อ่าสี่สี่กระถางนะคะขายอยู่กระถางละเฉลยเลยแล้วกันสามร้อยบาท ถูกไหมเพราะมันเป็นกระถางปูนไงสามร้อยบาทเนี่ยคือยังต่อได้อีกนะ สี่กระถางร้อยเออสี่กระถางร้อยแล้วก็อ่าสีตรงนี้คือสีอะคริลิกนะคะแล้วก็เคลือบให้อย่างดีนี่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเห็นไหม อ่ะยังไม่มีการหลุดลอกแต่ประการใดอันนี้พี่แก้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะแล้วดูดิเขาทำเขาทำให้ลวดลายเขาดูเก่าอ่าดูเก่าด้วยนะคะดูดิเหมาะสมไหม สวย สวยมาก บอกเลย เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มเตรียม เอ่อ เปลี่ยนกระถางเขาเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่เปลี่ยนดินใหม่เลยนะคะ ก็เพิ่ม แค่เพิ่มนะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็ตะแกรงนั่นเอง ตะแกรงกันดิน กันดินออกนะคะ แล้วก็ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ดินที่เราเตรียมไว้ก็ประกอบไปด้วยใบก้ามปูค่ะ พี่แก้วนิยมใช้ใบก้ามปูนะคะ หมักข้ามปีนะคะ กับมะพร้าวสับหยาบนะคะ พี่แก้วใช้อย่างละเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าทำไมต้องเท่ากัน คือมะพร้าวกลายเป็นว่ามะพร้าวเยอะเนาะ อ่ะ เพราะว่าไทรใบกลมเนี่ยเป็นพืชที่ชอบความชื้นมากๆนั่นเอง ก็เลยอัด เอ่อ มะพร้าวไปด้วยนะจ๊ะ อันดับต่อมาค่ะ อาหารให้น้องกินนะคะ ตลอด หก เดือนนะคะ ออสโมโคสเนี่ยมีฤทธิ์ถึง หก เดือนนะคะ ก็ใช้รองพื้นเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ สตาร์เกิลจี นะคะ กันเพลี้ยแล้วก็แมลงศัตรูพืชด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ผงเป็นสี อ่า ม่วงๆนะคะ สีชมพูม่วงๆอะไรก็ว่าไป บางคนก็บอกชมพู บางคนก็บอกม่วงนะคะ มีฤทธิ์นะคะ มีฤทธิ์ทำให้ต้นไม้เป็นพิษนะคะ ต้นไม้เขาจะเป็นพิษเลย อ่า ไทรใบกลมเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าขาดไม่ได้ ขาดสตาร์เกิลจีไม่ได้เลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า อ่า ศัตรูตัวที่ อ่า ทำลายไทรใบกลมได้แบบว่า ได้ ได้แบบว่าชะงักมากๆเลยก็คือเพลี้ยหอยนะคะ เคยโดนเพลี้ยหอยเกาะอยู่อะนะคะ คือ อ่า จริงๆ คือพี่แก้วทำงาน พี่แก้วทำงานอะเนาะ คือบางครั้งเราก็กลับบ้านดึก แล้วก็ เออ แค่รดน้ำเนี่ยก็ยากแล้วนะคะ ไอ้การที่จะมาทำอะไรกับน้องเขาเนี่ย บางทีละเลยค่ะ ละเลยจริงๆ แล้วอย่างที่บอกก็คือการที่เป็นไม้ตกกระถาง อ่ะ แล้วพี่แก้วก็จะวางเขาอยู่บนชั้นที่สูงอะ นึกออกปะ พอไปอยู่บนชั้นที่สูงเนี่ย เราก็ไม่ได้สังเกตไงว่า เออ น้องเขาเป็นยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไทรใบกลมเนี่ยโตช้า น้องเขาโตช้าอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้แบบสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่งาม ทำไมถึงไม่ฟู นึกออกไหม เออ ก็เห็นแต่ว่า เอ๊ะ ใบเป็นคราบๆอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมว่าประมาณหนึ่งปีที่เขาแบบว่าชะงักอยู่โดยที่ไม่โตไปไหนเลยนะ แล้วก็แต่ก็ไม่ตายนะคะ แล้วก็มากลับมาดู อ้าว ตายแล้ว คือมีเพลี้ยหอยค่ะ มีเพลี้ยหอยเกาะแบบ เกาะแบบน่าสงสารมากอะ คือเกาะทุกใบ เกาะ เกาะทุกใบเลยนะคะ แล้วก็แบบ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลย อ่า วิธีการกำจัดก็คือ คือตอนนั้นมันห่างยาจริงๆ ตอนนั้น เออ จริงๆ ยอมรับเลยนะคะว่าบ้าทำงานเกินไป แล้วก็ลืมดูแลลูกๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสำนึกผิดมาก แล้วก็กลับมาดูว่า อืม ไม้เราอะจะไม่ทำเยอะนะ จะทำน้อยๆ เพราะว่าเรารู้ว่างานเราเยอะนะคะ การเลี้ยงลูกเยอะเนี่ย มัน มันทำให้เราอะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้มีเวลาให้ลูกนั่นเอง ลูกก็จะมีปัญหาแบบนี้
นะคะ เออ แล้ววันนั้นพี่แก้วทำยังไง ใบเขาแบบว่ามีเพลี้ยหอยเต็มไปหมดเลยนะคุณทุกคน อ่า ก็เลยจับใบเขามานะคะ ริดใบทั้งหมด ริดใบทั้งหมดเลยนะที่มีเพลี้ยหอยแล้วก็เอาไปเผาทำลายนะคะ ส่วนลำต้นเนี่ยเพลี้ยหอยเขาก็เกาะอยู่นึกออกไหม คือเพลี้ยหอยเนี่ยมันร้ายมาก มันจะกินทั้งใบทั้งต้นทั้งหมดเลยนะคะ เหลือแต่ต้นแล้วก็เหลือแต่กิ่งอะนะคะ แล้วก็ตัดใบออกทั้งหมด พอตัดใบออกทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ใช้ เอ่อ เปลี่ยนดิน อ่า เพราะว่าดินตรงนั้นนะคะ จะบอกว่าเพลี้ยหอยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ศัตรูพืชที่บินมาจากอากาศ เขาฝังตัวอยู่ในดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝังตัวอยู่ในดินเราต้องทำลายที่ดินนะคะ วันนั้นที่พี่แก้วจัดการก็คือ อ่า เปลี่ยนดินทั้งหมดล้างรากเลยนะ ล้างรากแบบว่า คือรังเกียจเขามากอะ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราละเลยลูกขนาดนี้นะคะ ลูกสองคนก็คือไทรใบกลมทั้งสองต้นที่อุตส่าห์สร้างมาเนี่ย เป็นเวลาแรมปีแล้วก็แบบว่า เออ เขากำลังสวยแต่ทำไมเราลืมอะนะคะ แล้วก็จับล้างรากอย่างที่บอก ตัดใบทั้งหมด แล้วก็เผา เผาทำลายไปเลยให้มันตายไปกับไฟเสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนดินนะคะ ไทรใบกลมล้างรากได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะ แล้วสิ่งที่พี่แก้ว เอ่อ ใส่ในดินนั้นก็คือ สตาร์เกิลจี นะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าจะมีอะไรที่ยังเหลือค้างอยู่ในรากหรือในลำต้นของเขา เขาก็จะต้องตายตกไปตามๆกันแหละนะคะ แล้วก็กลับมาสร้างน้องเขาใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาสองปีแล้วนะคะ ที่ ที่ ที่นำน้องเขาออกมาจาก อ่า ขุมนรก คือน่าสงสารนะ เออ ปีนั้นน่าสงสารมาก คือเป็นปีที่พี่แก้วรุ่งเรือง แต่ว่าเป็นปีที่น้องเขาไม่รุ่งเรืองนะคะ ก็กลับมา แล้วทุกครั้งที่เปลี่ยนดินหรือว่า อ่า ดูแลน้องเนี่ยจะไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือ สตาร์เกิลจี บอกแล้วว่าเพลี้ยหอยเนี่ยไม่ได้ฆ่าให้เขาตาย แต่ทำให้เขาไม่โตนะคะ หยุดการเจริญเติบโตไปเป็นปีๆเลยนะคะ ทุกๆคน เอาละค่ะ อ่ะ สังเกตดูเมื่อกี้ คือฟังแต่เสียงพี่แก้วใช่ไหม แต่ไม่ได้ดูภาพ คือ อาจจะบอกว่าเวลาเราเอาบะ เอาดินเขาออกนะคะ โดยที่ไม่ได้ริดใบแบบนี้ สังเกตดูพี่แก้วใช้มือตลอดการทำงานเลยนะ ไม่ได้ใช้ตะกาว ไม่ได้ใช้กรรไกรแต่ประการใด เพราะว่าไม่ได้อยากตัดรากเขานึกออกไหม ใช้วิธีแบบว่า อ่า มือน่วมๆนะคะ แล้วก็รูดรูดรูดเอาดินเก่าๆออกนะคะ จำนวนรากก็เลยเท่าเดิมนะคะ รากไม่โดนตัดนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าข้างบนพี่แก้วไม่ได้ทำอะไรเขา นึกออกไหม ข้าง ข้างบนไม่ได้ตัดใบข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่กล้าที่จะตัดรากนะคะ ให้ข้างบนกับข้างล่าง balance กัน ค่ะ ก็ ก็แค่นั้นเอง หลักการง่ายๆนะคะ น้องก็ได้เจริญเติบโตต่อไปนะคะ เป็นวิธีการที่แบบว่าการเปลี่ยนดินหน้าหนาวก็เปลี่ยนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกพันไม้ด้วยนะคะ เลือกแบบว่าไทรใบกลมหรืออะไรง่ายๆ มะขามอย่าหาทำนะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ วันนี้ก็มาเล่นน้องไทรใบกลมนะคะ แล้วก็มาบอกเล่าสิ่งดีๆ เออ ประวัติหรือ
สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ อย่าหาทำ ใครที่อยากเล่นไม้แล้วก็ดูแลน้องด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เออ กรณีก็เลยมาตั้งหน้าไม้ มาตั้งหน้าไม้ตามที่เราต้องการนะคะ อย่างที่บอกก็คือแค่ลดขนาด สังเกตดูนะคะว่าเราเปลี่ยนกระถางก็จริง แต่ว่ากระถางเนี่ยมีขนาดยาวขึ้น เห็นไหมคะว่า ว่าเขายาวขึ้น อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ดินเนี่ยเท่าเดิม แต่รู้สึกว่ามันแคบลงถูกไหม แต่ว่ามันยาวไง เออ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็สำหรับไทรใบกลมตกกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินแบบว่าฉับพลันทันด่วนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์พี่แก้วนะคะ ก็คือถ้าไม้รากแข็งแรงแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องตัดรากเขาเยอะนะคะ เราไม่ต้องตัดใบสังเกตดูพี่แก้วไม่ตัดใบนะคะ เพราะว่าพี่แก้วรื้อแค่ดินออกเป็นบางส่วนนะ รื้อแค่ดินออกเป็นบางส่วนแล้วก็พอให้เขาใส่เข้าไปได้ วิธีนี้จะทำให้ไม้เนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ชะงักตัวหลังจากการเปลี่ยนกระถางนั่นเองนะคะ คือหลายๆครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่าพี่แก้วริดใบแล้วก็หลายๆคนริดใบแล้วก็ลงลวดใหม่แล้วก็เปลี่ยนกระถางก็จะต้องแบบว่าเอาดินออกเยอะแล้วก็ริดใบแต่ตรงนี้สังเกตดูนะคะ พี่แก้วไม่เอาใบออกนะคะ ไม่ได้เอาใบออกแล้วก็ไม่ได้เอารากออกเยอะด้วยแค่อ่าตะกายตะกายดินด้วยมือเนี่ยด้วยมือเปล่าเนี่ยนะคะ เอาออกเป็นบางส่วนก็น่าจะออกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคือออกไม่เยอะ เพราะฉะนั้นรากจะไม่บอบช้ำเพราะว่ากระถางที่ได้มาคือมันยาว นะคะ มันยาวแล้วก็มันสามารถใส่ดินใหม่เข้าไปได้อย่างที่เห็นใส่ปุ๋ยใส่ ยาฆ่าแมลงอะไรลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเพราะว่าจำได้ไหมเอ่ยว่าเข้าลวดไว้แล้วเข้ากิ่งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็คือเดี๋ยวเก็บตำแหน่งเสียส่งที่พี่ต้องที่ที่พี่แก้วต้องการนะคะ เก็บตำแหน่งสิ่งที่กระโดดออกมาแล้วก็เลี้ยงสิ่งที่ไม่ค่อยเนี่ยเห็นไหมอย่างกิ่งเนี้ยอ่าทิ้งกิ่งไปนะคะ กิ่งนี้หายไปเดี๋ยวก็ต้องเลี้ยงตรงนี้ใหม่นะคะ อย่างตรงนี้โด่เกินไปเดี๋ยวเก็บนะคะ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยโดยที่ ไม่ต้องริดใบก็ได้นะคะ วิธีการนี้ไม้จะไม่ช้ำแล้วก็ไม้ก็จะโตไวนะคะ นั่นเองนะคะ ก็ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งยาฆ่าแมลงแล้วล่ะ ก็จำได้ไหมว่ามีสองต้น แต่ว่าคืนนี้คงทำได้ต้นเดียว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยได้แช่กระถางไว้ให้กระถางเดียว เออคิดว่าจะทำต้นเดียวไง แต่นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเรามีเรามีสองต้น แล้วทำไมเราแช่อันเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ก็มาเล่นกับต้นนี้อ่ะจัดทรงแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะทุกๆคน ใครที่มีคำถามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ใครมีคำถามก็ฝากไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ ตอบได้สั้นๆพี่แก้วก็จะเอามาตอบให้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ พี่แก้วก็จะเอามาทำเป็นคลิปให้ดูนะคะ อย่างเช่นต้นเนี้ย ก็มีหลายๆคนเขาก็ถามมาว่าเออแล้วทำไมบางทีจะต้องริดใบบางทีไม่ต้องริดใบนะนะคะ ดูแล้วแต่ระยะแล้วแต่ลักษณะของไม้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่กฎตายตัวนะคะว่าเปลี่ยนดินแล้วต้องริดใบอย่างอย่างกรณีนี้ไม่ต้องริดใบนะคะเดี๋ยวไม้ชะงักเดี๋ยวไม่ต้องมานับหนึ่งใหม่เดี๋ยวต้นนี้ก็จะค่อยๆพีคขึ้นพีคขึ้นด้วยความที่ว่ารากเขาไม่ได้โดนตัดแล้วก็ใบก็ไม่ได้โดนตัดนั่นเองนะคะก็ล่ะ โม้เยอะ ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ติดตามมาจนชมจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย